สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง มีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่าผักทอดยอดนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ สายพันธุ์ของผักบุ้งเนี่ยจะมีอยู่2สายพันธุ์นะคะในประเทศไทย จะมีสายพันธุ์ผักบุ้งไทยและผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งไทยนี่จะเป็นผักบุ้งสายพันธุ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองในแม่น้ำลำคลองนะคะ จึงมียางมากกว่าผักบุ้งจีน ส่วนผักบุ้งจีนเนี่ย นะลำต้นจะอวบขาวนะสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ เป็นพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่ชนิดผักบุ้งที่คนนิยมปลูกคือผักบุ้งจีนนั่นเอง ลำต้นค่อนข้างจะขาวอวบใบเขียว ดอกขาวมียางน้อยฝ่าผักบุ้งไทย นะ วันนี้ที่ผัดนี่คือผักบุ้งไทยนะคะ เขาบอกว่าประโยชน์ของผักบุ้งนะ ให้พลังงานพวกผักบุ้ง100 กรัมเนี่ยให้พลังงานประมาณ 22 กิโลแคลอรี่นะคะ มีเส้นใยไฟเบอร์ วิตามินแร่ธาตุต่างๆนะ เช่นวิตามิน A C B1 B2 B3 แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็กนะคะ บอกว่าผักบุ้งไทยเนี่ยนะที่ก้านแดงเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงมาก มีสรรพคุณทางยามากกว่าผักบุ้งจีน นะบอกมีแคล แล้วว่าถ้ารับประทานสดๆจะให้คุณค่ามาก นะ เพราะว่า เราก็นำมาทานกับส้มตำนั่นแหละ รับประทานสดๆนะคะ ก็บำรุงสายตาสรรพคุณนะคะ ประโยชน์คือบำรุงสายตาเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงลูกตา นะรักษาอาการสายตาสั้น ตาต้อ ตาฝ้าฟาง ตาแดง อาการคันตาบ่อยๆนะคะ แก้นะรักษานะคะ แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล ช่วยป้องกันและลด โอกาสในการเป็นโรคมะเร็งนะช่วยเพิ่มศักยภาพในการบำรุงสมองและเพิ่มความสามารถในการจดจำ มีกากใยมากช่วยในการขับถ่ายป้องกันการท้องผูกด้วยนะคะบำรุงโลหิตและช่วยรักษาโรคโลหิตจาง สามารถลดน้ำตาลและลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคเบาหวานด้วยนะคะ ช่วยให้เจริญอาหารบำรุงหัวใจ แคลอรี่ต่ำบำรุงธาตุช่วยแก้โรคประสาทแก้อาการเหงื่อออกมาก ช่วยการแก้ปวดหัวบำรุงกระดูกและฟัน มีรสเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นผักบุ้งเนี่ยประโยชน์มากมายนะคะ เขาบอกว่าช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียด้วย แต่คนเป็นความดันโลหิตต่ำนะคะ ควรหลีกเลี่ยงทานผักบุ้งนะคะ